เมื่อทุกอย่างหักหลังเขาถึงเวลาแล้วหรือยังที่เขาจะต้องเอาคืนให้สาสมด่าหน้ากันเข้ามาเพราะเขาคนนี้จะฆ่าพวกมันให้หมด Blacklight โคตรระห่ำล้างบางนรก
One day you wake up and realize you're not sure who the good guys are anymore.
ทุกครั้งที่ลั่นไกมีหนึ่งชีวิตของโจรร้ายต้องดับไป ทุกองค์กรร้ายที่เขาไปต้องมีเลือดสีแดงฉานไหลนองพื้นและกลิ่นควันปืนแต่ครั้งนี้เขาจะทำอย่างไรเมื่อสิ่งที่เขาเผชิญหน้าคือความดีสีเทาอย่าง FBI พบกับการปะทะเดือดในรูปแบบที่คุ้นเคยของแอคชั่นสตาร์รุ่นเก่าเลียม นีสันที่ครั้งนี้ขอหันปลายกระบอกปืนเพื่อเผชิญหน้ากับองค์กรพิทักษ์ความยุติธรรมอย่าง FBI
You're a federal agent involved in a secret FBI program.
Maybe it's time I hang it up.
No. Travis, not an option.
เมื่อองค์กรที่ยอมถวายชีวิตกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเมื่อครอบครัวและคนสนิทกลับถูกใช้เป็นเครื่องต่อรองในเกมแสนสกปรก ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกมันจะต้องชดใช้สิ่งที่ทำไว้ การันตีความเดือดด้วยการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของผู้กำกับมาร์ควิลเลียมและเลียม นีสันที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันสร้างสรรค์ผลงานทวงถามความยุติธรรมอันคลุมเครือด้วยความเดือดระอุด้วยกันมาแล้วใน Honest Thief รังสรรค์คิวบูสุดวินาศสันตโรด้วยเทคโนโลยีแบบใหม่ที่จะมาซัดกระหน่ำจนคุณแทบไม่ได้พักหายใจจากนักออกแบบฉากต่อสู้และสตันแมนระดับตำนานผู้เคยฝากผลงานจาก Mad Max Fury Road และ The Suicide Squad ขุดคุยลึกถึงความยุติธรรมอันชวนตะลึงด้วยประสบการณ์จริงจากผู้เขียนบทที่เป็นอดีตอัยการกระทรวงยุติธรรมในสหรัฐอเมริกาอัดระห่ำความเดือดที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามขวางสาดคมกระสุนล้างบางความถูกต้องจอมปลอมคนทั้งกองทัพหรือแม้แต่มัจจุราชก็ไม่อาจหยุดความเดือดดาลครั้งนี้ Blacklight โคตรระห่ำล้างบางนรก
Are you really gonna shoot me, Travis?
Yes, I will.
24 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์